สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายครับ อยู่กับผม Nice Boy Sky วันนี้เราจะมา อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับผมและผมอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่กระนวน จังหวัดขอนแก่น อำเภอหนองโก หมู่ 19 บ้านเลขที่ 177 อยู่ โรงเรียน ปฐมบิดาพรอยู่ม.1 ครับ ส่วนถ้าใครที่อายุเยอะกว่าผม จะเรียกผมว่าน้องก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ช่วงนี้ จะบอกว่าต่อต้านคำหยาบก็ไม่ได้ก็ สามารถพูดได้นะครับ แต่อย่าพูดเยอะมาก แค่นั้นครับ คือไม่ว่ายังไงนะฮะ ผมขอฝาก เนื้อฝากตัวด้วยถ้ามีอะไรผิดพลาด ในเกี่ยวกับคลิป ก็เตือนผมด้วย นะครับ เดี๋ยวถ้า วันไหนมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับบ้านผมเดี๋ยวผมจะบอก นะครับ Say goodbye.